เรียบร้อยแล้วนะใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้หยิบสมุดขึ้นมา เอาจริงเลยนะทีเนี้ย ใครไม่ทำนี่ไม่ให้คะแนน อ่ะ คุณครูจบตรงนี้นะคะหยิบสมุดขึ้นมา หยิบไม้บรรทัดขึ้นมา หยิบหรือยัง ให้นักเรียนตีตารางเหมือนช่องเมื่อสักครู่เนี้ย แบบบันทึก รายรับรายจ่ายเป็นช่องๆ คุณครูนะ คุณครูขอเป็นแนวนอนได้ไหม คุณครูขอเป็นแนวนอนดีกว่าเพราะว่า ดูท่านักเรียนจะ อืมเขียนไม่พออ่ะปีกายอ่ะเขียนไม่พอจริง อ่ะขีดไป ขีดไปเลย เราจะใช้ ข้อนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบสามหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสามหนังสือสสวทเล่มใหญ่นะลูก นะนะหนังสือสสวทเล่มใหญ่ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสาม นักเรียนเขียนข้างบนเลย บันทึก บันทึก รายรับ นี่นะคะ เขียนออกไปเลย ข้างบน สุด อ้าวคุณครูลืมตีตารางแล้วเนี่ย ช่องวันเดือนปีเอาสักแค่นี้อ่ะวันเดือนปีแนวนอนค่ะแนวนอนเดี๋ยวหนูเขียน จะไม่พอไง นี้เอาสักกี่ช่องดิ ช่องคงเหลือจะมีหน่วยสตางค์ด้วยนะลูก เออ หน่วยบาทหน่วยสตางค์ไง เดี๋ยวนะคะ หน่วยสตางค์นี่ตัวหนังสือ คำว่าสตางค์นี่จะยาวหน่อยก็ ให้เป็นช่องใหญ่หน่อย ใหญ่เปล่าเนี่ย ใหญ่ไม่พออีกเหรอเอาแค่นี้พอ คงเหลือ รายจ่ายอ่ารายจ่าย รายจ่ายสักสี่ช่องนะ อ่ะ รายจ่าย นักเรียนตีตารางเหมือนนี่เลย ช่องอันนี้เหมือนกันเลยนะคะ มีช่องบาทกับสตางค์ด้วยนะคะ บาท สตางค์ บาท สตางค์ อืม รายรับ บาท สตางค์ อันนี้จะเป็นช่อง วัน เดือนแล้วก็อะไรคะ เออปี ช่องใหญ่นี้ก็คือช่องราย รายอะไรคะ เออ รายอะไรคะลูกรายการ อ้าวทีนี้เขียนข้างบนได้แล้ว บันทึก รายรับราย จ่าย เด็กหญิง สุ จิ ตรา น่ารัก วันที่ วันที่เท่าไหร่คะ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิบสี่กุมภาพันธ์วันอะไรอ่ะ วันวาเลนไทน์แหมจำได้สิบสี่กพ เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ พ่อให้เงิน พ่อ มีเวลาคุยกันไหม พ่อให้เงิน อยู่ช่องไหนคะ รายรับหรือรายจ่ายพ่อให้เงิน รายรับสิจ๊ะ ห้าสิบ บาทศูนย์ศูนย์ สตางค์ อ้าวต่อไป คงเหลือเท่าไหร่เนี่ย คงเหลือห้าสิบ ศูนย์ศูนย์สตางค์ อ่ะ ย่อลงไปอีกเนาะเห็นหรือเปล่าลูก เห็นไหม เห็นนะ แม่ให้เงิน ถัดมาบรรทัดถัดมาแม่ ให้เงินอยู่ช่องไหนคะลูก รายรับสิจ้าแม่ให้เงิน พ่อให้เงินกับแม่ให้เงินห้าสิบบาทบวกห้าสิบบาทเป็นเท่าไหร่คะ ห้าสิบบวกห้าสิบเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแล้วนะคะหนึ่งร้อยแล้วนะ ต่อไป จ่ายค่ารถ จ่ายค่า รถ จ่ายค่ารถอยู่ช่องไหนคะ อยู่ช่องไหนจ่ายค่ารถ รายจ่ายกี่บาทคะ สิบสองบาท หนึ่งร้อยตั้งลบด้วยสิบสองเหลือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยตั้งลบด้วยสิบสองเหลือเท่าไหร่คะ เหลือแปดสิบแปดบาท อ่าโอเค ตอกจากค่ารถและอะไรคะซื้ออะไร เอานี้ตั้งลบด้วยนี่ ก่อนที่จะคงเหลือ อ่าซื้อ ขนม และ นมกล่อง เป็นรายอะไรคะรายรับหรือรายจ่าย รายจ่ายยี่สิบห้าบาทเท่าไหร่คะ ห้าสิบสตางค์ ขีดตรงรายรับไว้ นะคะ ทีนี้เอาอะไรตั้งเอาอะไรลบทีเนี้ย ก่อนที่จะเขียนคงเหลือ สักครู่นี้เงินเหลือแปดสิบแปดบาทใช่ไหมคะและจ่ายไปอีก เอาแปดสิบแปดตั้ง ลบด้วยอะไรคะลูก เงียบไม่มีการพูด ลบด้วยอะไร หน่วยบาทหน่วย สตางค์ แปดสิบแปดบาท ลบด้วยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ใช่ไหม ใช่ไหมคะแบบนี้ใช่ไหม อ่าหน่วยสตางค์ลบกันได้ไหม ไม่ได้ อันนี้เหลือเท่าไหร่คะ แปดสิบเท่าไหร่ แปดสิบเจ็ดเก่งมากค่ะลูกลบกันเหลือ ห้าสิบ อันนี้เหลือสองนี้เหลือเท่าไหร่คะ อ้าวเหลือหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ หกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์เขียนไว้ตรงนี้ลูกเขียนไว้ตรงนี้ ซื้อกุหลาบอุ้ยตายซื้อกุหลาบให้ใครคะเนี่ย ซื้อดอกกุหลาบ ซื้อดอกกุหลาบเท่าไหร่คะลูก สิบห้าบาทอยู่ช่องรายอะไร รายจ่ายนะคะรายจ่ายนะ ค่ะ หมดเวลา โอ้ โอ้พี่เบียร์บอกว่าหมดเวลาแล้วคุณจิมมี่เพลินเลยนักเรียนไปหาเองต่อได้ไหมคะเนี่ย ก่อนจะคงเงินคงเหลือนักเรียนต้องคำนวณก่อนนะคะว่าถ้าเป็นรายรับนักเรียนก็เอามาบวกกันกับอันนี้แต่ถ้าเป็นรายจ่ายนักเรียนก็ต้องเอาหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ลบด้วยสิบห้าเอาละ ก็ จบ นัก <laughs> เรียนทำอีกสองสอง สองบรรทัดเองพอทำได้ไหมคะ เออทำให้เสร็จนะแค่สองบรรทัดเองสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ